สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมโรงแพ็คน้อยหน่าอิสราเอลครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงแพ็ค อยู่ที่คิวบูธผมนะครับ ก็ ก็จะแพ็คน้อยหน่าครับตอนบ่าย ตอนเช้าแพ็คไปรอบนึงแล้วนะ นี่พี่เพชรกำลังเรียงกล่องนะครับ อันนี้กล่องไซส์ขนาดเล็ก นี่เป็นกล่องแพ็คนะครับ ไปดู อันนี้คือแพ็คแล้วเรียบร้อย ไซส์กลาง ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก โอ้ แถวละสิบ ชั้นละสิบ โอ้ แพ็ค บรรยากาศโรงแพ็คครับ อันนี้ลูกใหญ่เลยนะ โอ้ พี่ปั๊มเร่งมือหน่อยนะครับ
น้ำน้ำน้ำ น้ำ
น้ำ
בן אדם בום.
บูมบูม บูมคัด หมดแล้วบ่ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ โอ้ ทั้งหมดวันนี้ได้กี่กล่องนี่ สามสิบ หกสิบ ชั้นละหกสิบ โอ้ ได้ให้หมดเลย ประมาณร้อยห้าสิบกล่องนะครับ แพ็คไว้ อืม แพ็คน้อยหน่า ไอ้ลูกที่เล็กแล้วก็ที่มันสุกก็จะทิ้งนะครับ โอ้ ไซส์ลูกใหญ่ๆเลย โอ้ ใหญ่ดีแต่ว่า นี่ก็ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ ก็อีกประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนก็จะหมด เนี่ยบรรยากาศโรงแพ็คที่อิสราเอล โอ้ วัฒนาเปิดเอากล้องออกดู อืม อันนี้ไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้ รถตู้มารับแล้ว รถตู้มารับแล้ว ถึงเวลาเลิกงานแล้วนะครับ เออ รถตู้มารอรับแล้วนะครับ รอรับเลิกงาน ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที อืม เปาแจ็คสุดหล่อนะครับ
บ้านไหนครับผม
พร้อมกลับบ้านแล้วแพ็คเสร็จแล้ว
เมียไม่มีผมครับผม
แรงไม่มีหมดนะครับ
เมียผมมีเมียผม
โอ้เมียไม่มี โสด โสด โสดเลยนะครับ ถึงเวลาก็เข้างานตีห้าครึ่งครับ เลิกบ่ายสามโมงครึ่งนะ ทำงานวันละเก้าถึงสิบชั่วโมงครับ นี่ก็เก็บใส่ถังพรุ่งนี้ก็เก็บต่อ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ โอ้ น้อยหนา อีกหนึ่งเดือนก็หมดแล้วครับ ก็จะไปเก็บอะโวคาโดแล้วก็กล้วย ไป ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ